ค่ะค่ะตอนนี้ก็คือ คึกคักกว่าเดิมนิดนึงเพราะว่า ตอนนี้เราได้ออกงานด้วยและก็มีคนสั่งทางเพจทางอะไรด้วย
อ๋อหมายถึงว่าปกติของเรามันคึกคักอยู่แล้วใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
คือตอนนี้ได้ออกตลาด ใช่ใช่ค่ะคือตอนนี้ก็คือไปได้เรื่อยๆคือ
อ๋อ ค่ะ
ได้ตลอดเลยค่ะตอนนี้
อ๋อค่ะเดี๋ยวของกลุ่มแม่บ้านแปรรูปอาหารทะเลม่วงงามเนี่ยมีอะไรมั่งค่ะของเราเนี่ยสินค้าของเรามีอะไรมั่งค่ะจ๊ะปีนะค่ะ
คือ สินค้าของเราตอนนี้มีปลากุเลาเค็มและก็ปลาอินทรีด้วยตอนนี้เราแปรรูปปลาอินทรีเข้ามา อีกตัวหนึ่งและก็มีปลาหวานนั้นเสริมปลาหวานปลาแดดเดียว
ค่ะ
และมันจะมีกะปิด้วยแต่กะปินั้นมันเป็นช่วง
ค่ะ อืม
ปีละครั้งค่ะของบ้านเราเองเลยกะปิแท้ของหมวงามเลย
อ๋อ ค่ะ หมายถึงว่าเรารุ่นเคยในพื้นที่เลยเพราะนั้นเหรอคะ
มัน ใช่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 ค่ะเรารุ่นเคยจากทะเลหมองามจากทะเลไทยเนี่ยคือเราจะรับซื้อกุ้งด้วยอันกุ้งเคยนั้นเอามาทำเองในกุ้มเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ
สามตัวจะมีหลักๆแต่มันเป็นกะปิอันมันเป็นปีต่อปีเลยถ้าปีไหนมาได้เยอะก็เราได้ขายตลอดทั้งปี
ค่ะ แล้วแต่ อ๋อ
ถ้าปีไหนได้ไม่เยอะก็คือหมดไปก่อนปี
ค่ะค่ะ
เหมือนปีนี้มันหมดไปซะก่อนก่อนจะถึงฤดูมัน
หมดไปเสียก่อนหมายถึงว่าค่ายเคยค่ายดีค่ายหมดไปก่อน
ค่ะ ขาย ใช่ใช่ค่ะเคยกุ้งขายหมดไปก่อนก่อนถึงฤดูเนี่ยฤดูหลังมรสุมนี้แหละมันจะมีกุ้งข้าวมาลาว
อ๋อ อ๋ออ๋อเพราะฉะนั้นตอนนี้ของกลุ่มเนี่ยหลักๆนะคะมีกุเลาเค็ม
อ่า
มีอินทรีเค็ม
อินทรี
มีปลาหวานปลาแดดเดียวถึงเคยนี่ก็คือแล้วแต่ว่าอีรุ่นกุ้งนะกุ้นเคยออกในช่วงไหนก็จะมีช่วงนั้นใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะและ ค่ะปลาแดดเดียวเสริม ใช่ ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะมันจะมีช่วงเดือนมกราคมกุมภามีนาแล้วเราจะซื้อกักตุนไว้เลย
อ๋อ อ๋อค่ะ
เราจะซื้อทำเพราะว่ากะปินี้เราจะต้องเก็บประมาณ3 เดือนกว่าจะได้ขายนะคะ
อาค่ะคือต้องมักให้มันได้ถี่ก่อนใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะอาทีนี้เดี๋ยวถามเป็นอย่างๆไปวันนี้เราจะเนี่ยค่ะเน้นเรื่องกุเลาถามจะไปนะนิดหนึ่งของกุเลาเค็มของม่วงงามเนี่ยเราทำมากี่ปีแล้วคะค่ะ
ค่ะ ก็ทำมา3 ปีแล้วค่ะ
อาค่ะ
เทค่ะเทเรารวมกลุ่มคือกะทำเดิมๆมันทำอยู่น้อยๆทำคนเดียวมันก็ประมาณ2 ปีแหละคือ5 ปีแหละแรงหลักๆก็คือประมาณ 5 ปี
อืม ค่ะ
เทเรามารวมกลุ่มก็ประมาณ3 ปีแล้วค่ะ
อ๋อตอนแรกทำคนเดียวทำเองก่อนยังไม่มีกลุ่ม
เททำค่ะตอนแรกค่ะตอนแรกทำค้าอยู่คนเดียวส่งไปให้เขาเทตัดใบปัตตานีมั่งส่งของสดนั้น
ค่ะ
ซื้อของที่ไม่ได้แปรรูปที่นั้นเราส่งไปข้างนู้นเลยก่อนแล้วก็ทีนี้พอได้มาหน่อยๆเราก็เลยทำเองทำเก็บไว้เองทำไว้เองขายเอง
อืม
และหลังจากนั้นพอของเราได้ไปเรื่อยๆคนซื้อไปกินแล้วเขาก็ติดใจสั่งต่อมาลาว
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยรวมกลุ่มนั่นแหละค่ะก็เลยได้กลายเป็นกลุ่มตอนนี้
ค่ะ คือแต่เดิมเลยที่เราไม่ได้มีกลุ่มไม่ได้ทำเนี่ยคือเรา จับปลากุเลาสดได้เราก็ส่งไปปัตตานีส่งไปนราธิวาสใช่ไหมคะก็ให้
ใช่ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นคนที่เอาไปแปรรูปเขาก็ไปทำปลากุเลาเค็มเราไม่ได้ทำเราแต่ขายสดอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ให้เขาไปแปรรูป ใช่ใช่ค่ะค่ะ
ตอนนั้นเราขายเราสมัยก่อนนี่ที่เขาส่งสดนี่โลหนึ่ง
เลย
หลายตังค์ไหมคะหรือมันเบื่อ
โลนึงประมาณ250 บาทถึง270แล้วแต่ตัวใหญ่ค่ะถ้าตัวใหญ่มันจะแพง
อ๋อ ค่ะ
ตัว1 กิโลขึ้นไปมันจะแพงกว่า
ค่ะค่ะอ๋อ
แล้วแต่ 1 กิโลลงมามันก็อยู่มันถูกกว่ามัน
ค่ะ
แล้วแต่ไซส์ค่ะ
ค่ะแต่ว่าพ่อก็คิดว่าเอ๊ะเราก็จับที่ได้ไม่มากอีส่งไปก็มันก็จำนวนมันก็ยังไม่มากที่ไม่คุ้มใช่ไหมคะ
เรา ใช่ใช่ไม่คุ้มไม่ ไม่คุ้มไม่คุ้มค่าน้ำมันรถ ก็เลยแปรรูปเองเวลาได้หน่อยๆ30 โล20 โลไม่พอกับน้ำมันรถที่จะไปส่ง
ค่ะ
ก็เลยแปรรูปทำเองคนเดียวกับโลกๆนี่แหละเพราะว่าเราเคยทำมาแล้วเรามีประสบการณ์การแปรรูปมาแล้ว
อ๋อค่ะอันนี้คือไม่ต้องไปเรียนไม่ต้องไปเรียนไหมเลยหมายถึงว่าจะก็ทำได้ทำอยู่แล้วใช่ไหมคะ
เพราะการเป็นคน ไม่ไม่ไม่ค่ะคือเพราะว่าการเป็นคน เดิมมันเป็นอยู่สามจังหวัดมาแล้วอยู่ปัตตานีค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือมาทำต่อได้เลยใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะมันทำต่อยอดได้เลยคือทำได้เลยโดยไม่ต้องเรียนคือประสบการณ์เรามีอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ ค่ะเดี๋ยวนะคะสูตรของที่กลุ่มเนี่ยต้องนวดไหมคะค่ะ
ค่ะต้องนวดต้องรีดด้วยค่ะ
ต้องรีดด้วยใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ค่ะหลังจากที่ตาก2 วันให้มันพองเลยแล้วก็เราก็ต้อง
อืม
ทำการรีด เอาลมออกอ่า
ค่ะ วิธีนี้เป็นความลับของ กลุ่มไหมคะวิธีทำเนี่ย <chuckles> เป็นความลับของไม่
ไม่ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่
ได้ งั้นถามนิดหนึ่ง
ไม่ได้มีความลับค่ะ
ก็ถามก่อนเป็นความลับของตระกูลมันจะได้ไม่ต้องถามอันนี้คือถามได้ใช่ไหมคะ
ไม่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 ทำได้ทำได้ค่ะ
ทำผือมั้ง เพราะว่าบางคนคิดว่าเอ๊ะทำไมมันแพงจังอะวิธีทำมันยากอะไรเงี้ยเออ
อ่าใช่ใช่ค่ะ
จะกะทำบอกให้ฟังนิดหนึ่งว่าทำปรือค่ะค่ะ
ค่ะ ได้
ค่ะ
ใช่คือหลังจากที่เราคือก่อนที่เราจะซื้อปลามาทำปลากุเลาเค็มนั้น
ค่ะ
เราจะต้องสั่งพวกเรือเลยว่าห้ามโดนน้ำแข็งเด็ดขาด ปลานั้น
อ๋อเพราะว่าห้ามแช่เพราะอะไรคะที่ห้ามแช่น้ำแข็งเลยค่ะ
มันจะ เพราะว่าถ้าว่าเราปลาที่โดนน้ำแข็งแล้วมันจะไม่หอมมันจะไม่ร้อยเลยเลยค่ะ
อืม
มันจะไม่หอมกลิ่นมันจะไม่หอมมันจะไม่เป็นราเหมือนแต่ว่า ที่เราทำกันนั้น
อา
คือเรา
อา
ถ้าว่าไม่โดนน้ำแข็งถึงตัวมันจะพองคือบางคนก็คิดว่าเออปลามันหนาวช้ากว่าเอามาทำอะไรไม่ทันมันไม่ใช่ไม่ผือไม่ใช่
ค่ะ อา มันอีเหม็นอืม อ๋อ
คือปลาที่ไม่ถูกน้ำแข็งนี้พอเราทำแปรรูปออกมาเลยมันจะหอม
อ๋อห้ามแช่น้ำแข็ง
ค่ะ
พองไม่ผือเราต้องการให้มันพองพองนี่คือไม่ใช่หนาวนะคะให้แค่มันพองใช่ไหมคะ
ค่ะห้ามแช่น้ำแข็งพองไม่ผือใช่ ไม่ใช่หนาวไม่ใช่หนาวแค่มันพองแค่เงือกมันจะสีดมันจะไม่สดเหมือนกับว่าปลาสดที่เขาขายในร้านนั่นแหละ
ค่ะค่ะ
คือ ใช่เราจะต้องสั่งแน่นพวกเรือเลยว่าห้ามใช้น้ำแข็งเด็ดขาดใครใช้น้ำแข็งเราไม่ซื้อ
อ๋อ อาถึงหลังจากนั้นพอได้มาแล้วทำผือค่ะ
ค่ะ พอได้มาแล้วก็เอาพอได้มาแล้วถึงมันจะสดจะอะไรก็ไม่ว่าคือเราสามารถแปรรูปได้เลยคือเพราะว่ามันไม่ได้โดนน้ำแข็งมาไง
อืม
ไม่ใช่ว่าต้องเอามาตั้งให้หนาวก่อนอะไรไม่ใช่
ไม่ต้องอ๋อ
ไม่จำเป็นตรงนั้นคือถ้าเราได้มาจากเรือเร็วเรือข้าวมาแล้วเอามาขายเราแล้วเราก็
อ๋อ ค่ะ
สามารถทำการแปรรูปได้ทันทีเลย
ค่ะ เพราะว่าเรือที่หาปลากุเลาก็เป็นเรือประมงแหละที่ไม่ได้ไปไกลไปนานอยู่แล้วใช่ไหมคะมันก็
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันต่อวัน
มัน
ใช่ไหมคะ
วันต่อวันคือออกไปประมาณ
อ๋อ
3-4 ชั่วโมงที่เขาว่างคือเขาออกวันเย็นตี
ค่ะ
5เลยเขาจะเข้าหัวเช้า
ค่ะ อ๋อ
เราก็จะรับซื้อหัวเช้านั่นแหละปลานั้น
ค่ะ
อ่ารับเช้าซื้อหัวเช้าแล้วก็ทำการแปรรูปเลย
อ๋อ ค่ะไม่ต้องห้ามแช่น้ำแข็งโดยเด็ดขาดแต่ไม่ต้องมาตั้งให้พองพอได้หมายถึงเราทำเองทำได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ไม่ต้อง ใช่ทำได้เลยทำได้เลยไม่ใช่ไม่จำเป็นว่า
อา ค่ะทำผือทำ ค่ะค่ะทำผือค่ะจะค่ะ
แต่ทำก็คือเอามาแช่น้ำแล้วก็ขูดเกล็ดต้องขูดให้หมดเลยทั้งหัวทั้งหางทั้งเกล็ด ทั้งหางมันเลยก็คือเพราะว่าปลากุเลานี่เกล็ดมันจะเยอะ
ค่ะ
เราจะต้องทำการขูดคือเอาออกไหมแต่ละที่
ค่ะ
เซ็กมันอะไรอะไร
ค่ะ
ต้องขูดออกหมด
ค่ะ
ต้องทำให้สะอาดแล้วก็ควักทรายแล้วก็ ดึงทรายข้างในออกแล้วก็ขูดเลือดมันออกอะไรเรามีวิธีการเลยที่ว่าจะต้องเอาเลือดมันออกจากท้องมันนั้นให้หมด
อ๋อ อ๋อเอาเลือดออกเพราะว่าอะไรคะค่ะ
อ่า เพราะว่าเราจะได้เก็บมันไม่แดงไง
อ๋อ
ปลานั้นเวลาเรามัดมันจะได้ตัวมันไม่แดงไง
เหรอคะ อ๋อค่ะค่ะ
คือ เราทำการขูดเลือดไม่งั้นเราจะเก็บไว้นานไม่ได้ปลานั้นเพราะว่าของเรามันจะเป็น
อ๋อ
ปลาที่ไร้สารพิษคือเราจะไม่ใส่อะไรเลยใส่เกลืออย่างเดียวค่ะ
อา ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นเลือดต้องเอาเลือดออกให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ต้องเท่าที่ทำได้เราต้องขูดเทตรงกลาง
ค่ะ
ตรงกลางกลางมันที่
ค่ะ อืม
ทางปากมันนั่นแหละนี่แหละวิธีการที่ว่าเขาขูดนั้นที่ในเพจนี่เคยมีคนเคยมาท้ายมาสัมผัสแรกตอนที่กะทำอยู่แล้วด้วย
อ๋อ ค่ะ อ๋อหมายถึงขูดนี่ขูดตรงท้องหรือขูดตรงไหนคะกะค่ะ
ก็จะมีเพจขึ้นนั่นแหละ ขูดในท้องมันนั่นแหละขูดในท้องในปากมันจะแย่งเราจะต้องแย่งเครื่องมือมันก็เราทำกับไม้ไผ่นั้นแต่เราจะทำการขูดขูดขูดแย่งขูดให้ได้มากที่สุดคือต้องไม่ให้มันมีเลือดแดง
ในท้อง อืม
เอาให้หมดเลยคืออย่างเนี้ยและง่ายๆก็คือ
อ๋อ
ต้องล้างให้สะอาดให้เกลี้ยงเลย
อ๋อกี่นาทีค่ะที่กระบวนการขูดเลือดเนี่ยเราใช้เวลากี่นาทีคะค่ะ
อ่านั่น
ค่ะ
ก็มันก็แล้วแต่นั่นตอนมันไม่ได้บอกไม่ได้ว่ากี่นาทีเพราะว่ากะทำเนี่ยก็
ค่ะ
เวลา กะมาสมาชิกช่วยกันทำก็คือทำก็เสร็จแล้วแล้วก็ล้างเด็ดน้ำไว้
อา
อ่า
อืมแต่ว่าโดยความชำนาญก็คือพอเราประเมินได้แล้วอะอันนี้พอแล้วเราก็ใช่ไหมคะไม่มานั่งวัดเวลากันแล้วคือแล้วแต่ก็ดู
ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะไม่ได้นั่งวัดเวลาค่ะ
อืมค่ะค่ะอาหลังจากนั้นพอขูดเลือดแล้วล้างทำความสะอาดให้ดีแล้วก็
ใช่ล้างทำความสะอาดให้ดีแล้วก็เด็ดน้ำใน
ค่ะ
ตะกร้าเลย
ค่ะ
เด็ดน้ำเอาหัวลงนั้น
ค่ะ
เราเด็ดน้ำเอาหัวลง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ทำวิธีการหมัก
ค่ะ
วิธีการหมักก็คือเราต้อง จุกเกลือเข้าไปในท้องมันให้เต็มพุงเลยคือใน
อืม
ต้องใส่ให้เต็มพุงไปเลย
อืม
เกลือนั้น ต้องจุกใส่แล้วก็เอาไม้ไผ่ที่เราทำโดยเฉพาะอันแยงคือ
อ้อ
ทุงให้มันเต็มพุง
อ๋ออย่าให้มีช่องว่างใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ค่ะ
ต้องเป็นเกลือเม็ดไหมคะต้องเป็นเกลือเม็ดไหมคะ
ใช่ค่ะ เกลือเม็ดค่ะและแต่ถึงเกลือที่เราซื้อค่ะจะต้องเป็นเกลือที่ไม่ใช่เกลือแว่วๆเกลืออะไรที่เขาเรียกเกลือ
ค่ะ เกลือไอโอดีน
มันจะมีสอง มีสองเฉพาะมีสองชนิดแหละเกลือนั้น
อา
ถ้าเป็นเกลือที่ว่าเม็ดแว่วๆเราไม่ทำการมักปลานี่ เพราะว่ามันจะไม่สวยค่ะ
อ๋อ ต้องเป็นค่อนๆเป็นแบบ
มันเป็นเกลือขาวที่ว่า
เป็นเกลือ ค่ะสั่งมาจากไหนคะมาจากปัตตานีหรืออะไรคะเกลือที่ใช้เนี่ยค่ะกะ
อ่า ค่ะเอามีเกลือเราก็สั่งมาจากเดี๋ยวเขาพาลงมาจากข้างบนนัวมันกันที่รถพามานั้น
อ๋อ อ๋อค่ะ
เราซื้อจากไม้นั่นแหละ
ค่ะอืมค่ะเป็นเกลือแมเนาะคือต้องหยัดเข้าไปให้เต็มท้องเลยไม่ให้มีช่องว่างต้องใช้ไม้ไผ่ช่วยแบบดันๆๆๆพันนี้ใช่ไหมคะค่ะอา
ค่ะ ให้เต็มทอง ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นค่ะ
ค่ะ แล้วก็เราจะเอาลังโฟมนั้นลังโฟมขาวนั้น
ค่ะ ค่ะ
เอามาตั้งแล้วก็โรยเกลือก่อนปูนหน้ามันนั้นใส่เกลือก่อนแล้วก็เรียงเรียงเรียงให้เต็มลังนั้น
อืม อืม
ชั้นหนึ่งแล้วก็เราก็จะเอาเกลือโรยไปชั้นหนึ่งก่อน
อืม
หลังจากที่ว่าเราใส่ลาวก็ เราก็จะต้องทำการใส่เข้าไปลาว
ค่ะ ค่ะ
คือทำเป็นชั้นเป็นชั้นเลยนั้น
ค่ะ
แต่ว่าเราจะต้องคว้างเกลือให้แมทตัวปลาไปเลย
อ่าตอนแรกรองพื้นด้วยเกลือก่อนพอได้ลังโฟมมาแล้วรองพื้นด้วยเกลือ
ค่ะ
แล้วเอาปลาแล้วก็เอาเกลือทับปลา
ใช่ แล้วปลาเรียง
แล้วก็เอาปลาแล้วก็เอาเกลือเป็นชั้นๆพันนี้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วพอชั้นสุดท้ายก็จะปิดด้วยเกลือใช่ไหมคะ
จะปิดแต่ค่ะจะปิดด้วยเกลือแต่จะต้องห้ามมีน้ำด้วยนะเพราะว่า
อ๋อ
เราจะต้องทำการเด็ดน้ำเพราะว่าการหมักของเราจะไม่มีน้ำ
อ๋อต้องหมักแบบออกแห้งๆนะคะค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อปิดต้องปิดฝาลังโฟมด้วยไหมคะคะ
ปิดฝาลังโฟมแล้วก็ติดสกอตเทปอย่างดีเลยฝา
อ๋อไม่ให้อากาศได้คาวเลยใช่ไหมคะ
มันต้องปิดสกอตเทปไม่ให้อากาศไม่ให้แมลงวันเข้าไม่ให้ไรเข้าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเพราะว่าปลานี้มันเป็นปลาชนิด ปลามันมันนะน้อง
อืม
มันเพราะว่าแมลงวันสักนิดนี้มันก็จะเป็นนอนเลยถ้าว่าเราไม่รักษาดูแลอย่างดี
อ๋อ อ๋อ เพราะฉะนั้นในลังโฟมเนี่ยต้องใส่ให้เต็มเลย อย่าให้มีช่องว่างไหมคะ จำเป็นไหมคะกะ ค่ะ
ใช่ ไม่เราต้องฟังเกลือและฟังเกลือให้เต็มลังเลย
อ๋อ ค่ะ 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 อืม ค่ะ ทีนี้หมักแบบนี้กี่วันคะ
ปลากะมักกันถ้าว่าปลา1 กิโลขึ้นถึง2 กิโล กะจะมักประมาณ3 วัน
ค่ะ
แต่ถ้าว่าเป็นปลา1 กิโลลงมานั้นกะจะมักแค่2 วัน
2 วัน ถ้า 1 โล 2 โลนี่หมัก
ค่ะ
3 วัน ถ้าปลาโลหนึ่งลงมาเนี่ยคือหมัก 2 วันนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อา
ค่ะค่ะคัดใส่ไว้
พอหมักแล้วค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครบแล้วทำพรือคะ
มักแล้วค่ะ ค่ะก็มักว่าตั้งไว้พนันเลย
ค่ะ
แต่พอหลังจากที่ว่าเสร็จ มักพอได้ที่2 วันคือเราก็จะไปเปิดลังแล้วก็จะทำการล้าง
ค่ะ ค่ะ
จะทำการล้างแล้วก็จะต้องถูให้เกลี้ยงให้สะอาดเลยเอาเกลืออะไรออกในท้องให้หมดเลย
อา
จะต้องแรงแรงในโคมในน้ำนั่นก็คือแต่ว่าการล้างเราก็จะต้องล้างน้ำเค็มนะเราจะไม่ล้างน้ำจืด
อา อ้อเหรอคะ เพราะว่าอะไรคะ ค่ะ
กะเคยทำมาพนันนะกะก็ไม่เขาว่าปลามันจะกลิ่นมันจะหอม
อ๋อ ต้อง อ๋อเหรอคะ
มั น คือกลิ่นมันจะหอมแล้วก็มันจะอยู่คงเดิมอยู่พนันแหละ
ไม่เอาน้ำจืดล้างเอาน้ำเค็มนี่หมายถึงว่าเอาน้ำเค็มจากเลเลยไหมคะมาล้างหรือเป็นน้ำเกลือแต่ถ้าใครอยู่
จากทะเล ค่ะไม่ค่ะจากทะเล
ค่ะ แต่ว่าถ้าใครอยู่ไกลน้ำเลก็ต้องเอาล้างด้วยน้ำเกลือเพราะนั่นแหละค่ะค่ะ
ค่ะ จะ ค่ะไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
อ๋ออันนี้อ๋อ
แต่เราทำจากน้ำทะเลค่ะ
อ๋อล้างตัวปลาเนาะอืมไม่เอาน้ำจืดอันนี้ก็ทำกันโดยคำอธิบายก็ไม่ได้ชัดเจนแต่ว่าทำกันมาแบบนี้นะคะค่ะ
ค่ะ ไม่ ค่ะ ค่ะค่ะไม่บางคนแต่ก็ล้างน้ำจืดก็ได้มันไม่ได้เลยแต่ว่าเรา
ค่ะ
คือเราอยู่แค่เล่ไง
อืม
เวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าทำปลาแห้งไม่ว่าทำปลาอะไรถ้าเราล้างโดยน้ำเค็มมันเราจะเก็บไว้ได้สวยนั่น
อืม อ๋อค่ะพอมันค่ะทีนี้พอล้างเสร็จแล้วนะคะค่ะ
ล้างเสร็จแล้วเราก็จะเอา เสียกันพวกที่ห้างมัน
ค่ะห้อยหัว
ที่โพกทุกตัวโอยหัวแล้วก็จะพาเข้าไปในมุง
นะคะ อานะคะ
เราจะมีมุงกากเลยเราจะมีมุงกาก
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็จะพาข้าวในมุงหมดเลย
อืมค่ะ
แล้วก็ พอข้าวไปในมุงเต็มแล้วเราก็จะปิดมุงอย่างดีคือข้างๆไว้ก็คือจะเหยียดหมดเลยกับเครื่องมือของเรานั่นแหละ
อืม อืม
คือเหยียดไม่ให้แมลงวันข้าวเลย
ค่ะ
แล้วก็จะห้อยอยู่ในนั้นแหละประมาณ2 วัน
ค่ะ ค่ะ
ประมาณ2 วันแล้วก็พอได้2 วันแล้วเราก็จะเอาออกมารีด
อ๋อให้วันที่2ก่อนแล้วค่อยเอามารีดนะคะค่ะ
ประมาณ2 วันให้มันแห้ง
ค่ะค่ะ
น้ำเนี่ยก็ห้อยลงทองมันออกน้ำห้อยหัวลงนั่นเดี๋ยวเราก็จะทำการรีด
ค่ะ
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 ทำการรีด
ริ
ทำการรีดหมดให้ทุกตัว
อ๋อรีดนี่คือรีดสเข้ามาทางให้ทางครอบทั้งสองด้านใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อใช้ไม้หรือว่าใช้อะไรคะเห็นบางที่ก็มีเป็นขวดก็มีเป็นไม้ก็มีอันนี้น่ะค่ะ
ก็คือรีด ใช่ ใช่มี ไม่ของเรามีไม้ที่สำหรับ ใช้รีดโดยเฉพาะมีไม้ทำเป็นกลิ้งนั้นเหมือนเลยเขาทำ
อ๋อเป็นลูกกลิ้งมันทำขนมปังพวกอะไรโรตีอะไรพวกนี้นะค่ะ
ใช่เหมือนแต่
อืม
ว่าเขาทำไม้แต่เขาทำน้ำโดนัทไว้ขนาดแหละ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
อ่า ค่ะ
อ้าวต้องตากสลับรีดตากสลับรีดพะนีกี่วันค่ะ
ก็พอหลังจากที่เรารีดเสร็จแล้วก็เราก็ตากอยู่ประมาณ4-5 วันเลยแขวนอยู่ขนาดแหละ
ค่ะค่ะ
ก็ประมาณ1 อาทิตย์ถึงจะเก็บเข้าตู้แช่ได้ค่ะ
ค่ะ อ๋อไม่แล้ว4-5วันนั้นต้องรีดทุกวันไหมคะคะ
ไม่ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะ
รีดครั้งเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะรีดครั้งเดียวแล้วก็เราจะเอาทำเข้าพอสัก4-5 วันเห็นแล้วว่ามันแห้งดีแล้วเราก็จะ เก็บเข้าตู้แช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
เราจะมีตู้แช่ ค่ะ
แล้วแล้วต้องห่อดาดไหมคะอันนี้พอแห้งแล้ว
โดยใช้ เด็ด กากาเอาดาดด้วยค่ะ
ค่ะ
เราจะต้องใส่ถุงใส่อะไรห่อดาดอะไรใส่ถุงอะไร มัดไว้เรียบร้อยแล้วถึงเก็บใส่ตู้แช่ค่ะ
อืมค่ะแล้วหน้าฝนพันเนี่ยมันทำได้ไหมคะหน้าฝนแบบเนี้ยฝนตกทุกวันพันเนี่ยค่ะค่ะ
ค่ะ อ๋อไอ้นี่มันไม่ได้เกี่ยวกับว่า มันก็ทำได้เพราะว่าครบ2 วันพันผือๆเราก็ต้องเอาออกเลยจากเกลือ
อืม
คือจะเอาต้องมาแขวนในมุงในโรงเรือนไว้ก่อนก็ได้คือต้องเด็ดน้ำมันออกให้หมด
อืม
พอเด็ดออกแล้วก็จะห้ามออกเลยไอ้มุงนั้นเราจะห้ามออกมาข้างนอกเลย
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าถ้าไม่มีแดดถ้าไม่มีแดดตอนตากในมุ้งเนี่ยตากได้ไหมคะ
เพราะฉะนั้นเรา ได้ไม่ผือเราหอยหัวไปเลยเพราะว่าเราจะทำ
อ๋ออ๋อก็ตากลมเนาะอืม
ใช่ตากลมคือเราจะไม่มักข่างไว้ประมาณเป็นอาทิตย์ไม่ได้ไม่ทำใช่ใช่2
ประมาณเข้มเกินนะคะค่ะ
วัน 3 วันนี้เราจะต้องเอาออกเลยไม่ว่าจะฝนจะตกจะอะไรก็ต้องเอาออกแขวนเลย
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้านับวันนะคะเดี๋ยวจะนับลองนับถอยหลังไปแล้วนะคะว่ากี่วันตากใน5วันตอนที่ก่อนรีดอัน 2เป็น7ตอนมักเกลืออัน3เป็น10ประมาณ10วันได้ไหมคะว่านะ
ค่ะ อ่า ค่ะประมาณสอง
ค่ะ
อาทิตย์กว่าจะเสร็จค่ะถ้าสมมติว่าเราไม่มีปลานี้มีออเดอร์เข้ามาถ้าเราเพิ่งทำเราก็จะนัดเขาประมาณ2
อ๋อ
อาทิตย์กว่าจะส่งให้ก็ได้
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
เออ ค่ะ
ของปลาอินทรีนี่ทำเหมือนกับปลากุเลาไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะเราจะต้องเน้นของไม่ใส่น้ำแข็งด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ว่าปลาอินทรีนี่มันจะแห้งเร็วกว่าปลากุเลา
อ๋อแล้วก็ปลาอินทรีนี่ต้องรีดไหมคะกะค่ะ
มันจะแห้ง กะรีดด้วยเหมือนกัน
อืมค่ะ
เพราะว่าเวลาเราตากเราหอยหัวมันจะพองไงพอเรารีดมันก็จะแห้งเร็วทันที
อ๋อคือตัวเองเคยอ่านในอินเทอร์เน็ตเนี่ยบางคนเขาใช้วิธีรีดทุกวันเขาว่าพอนั่นน่ะเอ๊ะไม่จำเป็นต้องรีดเขาบางคนเขาก็แบบว่ารีดมากกว่า 1หนอะไรพวกนี้น่ะค่ะอันนี้
อ๋อไม่ ค่ะ ต้องกะมา อ่าใช่ใช่
คือไม่จำเป็น ต้องรีดมากกว่า1 ครั้งก็ได้ใช่ไหมคะของกะค่ะ
คือ บางที่กะ บางที่กะพอเราเอาออกจากตู้แช่เวลาเขาสั่งนั้นเราออกมาห้อยห้อยห้อยในมุง
ค่ะ
ก่อนที่เขาสั่งเขาจะเอานั้น พอเขาจะเอาเราก็ต้องเอาให้มันคลายความเย็นนั่นออก
ค่ะ
พอมันคลายความเย็นถึงเราเห็นแล้วว่าปลามันอยู่ ไม่รีดเท่าใดเราก็จะทำการรีดน้อยๆคือ
อ๋อ
ก่อนที่เราจะส่งให้ลูกค้าค่ะ
อาพอรีดเนี่ยผิวมันก็จะตึงสวยใช่ไหมคะการรีดเนี่ยน่ะค่ะอืมค่ะๆ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ปลากุเลาเค็มของที่กลุ่มเนี่ยมันหรอยพันธุ์ผือมันหรอยยังไงคะค่ะ
<laughs> ถ้าถามแม่ค่ะแม่ค่ะบอกว่าร้อย
<chuckles>
ร้อยอย่างแรงเลย
หรอยอย่างแรง <laughs>
ที่น้ องเขาเขียนไปในเพจนั่นคือร้อยอย่างแรงเลย <laughs>
อืม อา
ค่ะแต่ส่วนมากเวลาคนสั่งมากเขาก็จะสั่งต่อคือเจ้าประจำและง่ายๆก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ส่งไปเชียงใหม่อะไรกรุงเทพอะไรก็ เนี่ยเจ้าเดิมจะสั่งเข้ามาเรื่อยๆ
สั่ง อ๋อสั่งแล้วสั่งเลยสั่งแล้วสั่งเลยอะไรแบบนี้น่ะค่ะ
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมค่ะ
เออ
ค่ะ
เออ
แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีปลาอินทรีกระบวนการก็คล้ายๆกัน เหมือนกัน
คล้ายๆกัน
ปลาอินทรีเนี่ยต้องมีการแบบเอาเลือดออกไหมคะ
ค่ะ ปลาอินทรีนี่ไม่ค่อยขูดเหมือนกับปลากุเลาเทียค่ะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่า เพราะว่าทองมันจะบางไงถ้าเราขูดมากๆมันจะแตกปลาอินทรีนั้น
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
เนื้อมันจะนิ่มคือเราขูดมากๆไม่ได้ทองมันจะแตก
อ้อ ค่ะ
แต่เหมือนปลากุเลานี่เราสามารถทำให้เกลี้ยงได้เลยคือ
ค่ะ
ตามสูตรที่เราเคยทำมาตอนนั้นเนี่ย
อ๋อค่ะตอนนี้เนี่ยลูกๆหลานๆเด็กวัยรุ่นนี่เขาทำได้ไหมคะเทคนิควิธีนี้กะได้ถ่ายทอดให้แบบให้ลูกให้หลานทำบ้างไหมคะค่ะ
ค่ะตอนนี้โลกโลกสมาชิกกันเนี่ยช่วยกันทำได้
ค่ะ
ทำกันถึงตอนนี้มีลูกสาวก็ช่วยทำกันอยู่
อืมค่ะส่วนปลาหวานกับปลาแดดเดียวมีปลาชนิดไหนมั่งที่เอามาทำปลาหวานกับปลาแดดเดียวค่ะ
อ๋อปลาว่านปลาแดดเดียวมันเป็นของเสริมนั่นมันไม่ใช่ว่าเราทำกับเราทำตุนไว้มันไม่ค่อยมันจะมีปลาตลอดและปลาว่านนั้นจะเป็นปลาโขบกับปลาบางไม้ไผ่สำหรับทำปลาว่าน
ค่ะค่ะค่ะ
ถึงกับปลาแดดเดียวนี้มันจะเป็นปลาตรวดมั่งปลาลังเคี้ยวมั่ง
อืม อืม
แล้วแต่ว่าเราเรือเราได้ปลาอะไรมา
อืม
ที่ว่าส่งลาไปหมดแล้วที่เหลือว่าตัวเล็กๆคือสามารถเอามาแปรรูปทำเป็น
ค่ะ ค่ะ
ปลาแห้งได้ค่ะ
อ๋อแต่ว่าถ้าหลักของกลุ่มนี้ก็จะเป็นกุเลาเค็มกับปลาอินทรีเค็ม
กุเลาเค็มกับอินทรีเค็มและกะปิค่ะ
ค่ะ อา แล้วเคยนี่เข้ารุ่นกันเดือนไหนนะคะ ค่ะค่ะ
เคยเนี่ยก็ประมาณมกรานี่ก็น่าจะมีแหละ
มกราเนาะ
น่าจะมี
น่าจะมีนะคะอ้าว
ใช่
ที่กลุ่มขายกุเลาเค็มโลละกี่บาทฟังแล้วแบบว่าไม่ทำเองแล้วซื้อกินหวานะคะเออ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
<laughs> ขายกิโลละ800ค่ะของหมูงาม
800 ค่ะถูกขนาดไหมคะหรือว่าแล้วแต่ขนาด
ค่ะ ไม่ของกลุ่มเราขายทุกขนาดเลย800ไม่แพงเลย
อ๋อ อ๋อ ค่ะ หยอกตัว
นั่นแหละบางคน
หรือว่ามีเป็นชิ้นพร้อมกินอะไรนะทอดแล้วอะไรพวกนี้มีไหมคะค่ะ
ค่ะ อ่ ไม่ปลากุเลาไม่มีนะแต่ปลาอินทรีมีปลาอินทรี
ค่ะ อืม
มีเป็นชิ้น
อืม
อ่า
อืมค่ะค่ะเพราะว่าปลาอินทรีเนี่ยคือทั้งตัวมันก็ใหญ่ยาวเนาะเขาก็จะตัดตามร้านนั้นเขาจะตัดเป็นบ้องๆเป็นชิ้นๆๆในสื่อน่ะค่ะค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ ก็จะตัด อ่าใช่ใช่เพราะว่าปลาอินทรีนี่บางตัวมัน แต่ตลาดนั้นเขาไม่ค่อยทำหรอกตัวใหญ่ๆแต่
ค่ะ
กลุ่มของเราทำตัว 3 โล
อา อา
ตัว 3 โลเราก็ทำตัว2 โลว่าตัว3
ค่ะ
โล
ปลาอินทรีกะว่าซื้อแล้วไว้กินนานๆสมมุติว่าจุ๋มจะซื้อยกตัวเนี่ยโลเท่าไรคะปลาอินทรีค่ะ
อ่าใช่ โล450 บาทค่ะ
ตัวหนึ่งกิโลค่ะถ้าเป็นปลาเค็มแล้วค่ะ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 
ถ้าปลา3 โลมันจะลงได้เหลือประมาณ2 โลไปถึงเนาะ
อืม อืมค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละเออ แต่ส่วนมากมันก็จะ ตัวใหญ่มากเราก็จะไม่ทำเราขายสดปลาอินทรีนั้น เพราะว่าถ้าว่าเราจะต้องทำประมาณตัว2
อ๋อ
กิโล2 กิโลว่าตรงเนี้ยที่ทำอยู่
อืม อ๋อค่ะปลาอินทรีเนี่ยถ้าเราทำตามกระบวนการกลิ่นมันหอมเองโดยธรรมชาติเลยใช่ไหมคะอืมรู้สึกว่าปลาอินทรีมันหอมอะหอมน่ะค่ะค่ะ
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ใช่มันหอมกับที่เราเก็บเรามักไว้เราเก็บไว้เนี่ย
ค่ะ
มันจะหอม
ค่ะ
เพราะว่าถ้าว่าปลาไม่ดองน้ำแข็งมันจะหอมน้อง แต่ถ้าปลาที่ดองน้ำแข็งที่แข็งที่ดองน้ำแข็งนั้น
อ๋อ อืม
มันจะ
ไม่
กลิ่นมันจะไม่หอมเหมือนที่ว่าไม่ดอง
ค่ะถึงปลาอินทรีเนื้อมันจะเป็นสีชมพูแบบเรื่อๆเรือๆใช่ไหมคะชมพูแบบอ่อนๆพะนี้น่ะค่ะอืมค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะอามีคนถามว่ามีหน้าร้านไหมขายที่ไหนอยากอีเข้าไปซื้อที่ร้านเนี่ยน่ะค่ะไปตรงไหนค่ะค่ะค่ะ
ใช่ นา เอาพอดีหน้าร้านนั้นคือตอนนี้ทางกลุ่มไปขายวัน ศุกร์กับวันอังคารขายที่ตลาดเกษตรของกลุ่มที่ตลาดเกษตรสงขลาค่ะ
อยู่ตรงไหนคะร้านเกษตรค่ะไม่เคยไปตลาดหน้าอำเภอค่ะค่ะ
เคยไปไหม อยู่ที่ มาตลาดเกษตรก็คืออยู่ที่เขาตังกวนนะคะที่หน้าเกษตรเลยค่ะ
อ๋อ อาเขาตังกวนน่ะค่ะค่ะ
ค่ะค่ะแล้วก็นี้ตอนนี้คือกาเพิ่งไปลงทะเบียนก็เชิญให้ไป ขายที่หาดใหญ่คือที่สวนสาธารณะ
อ๋อ
ที่ตลาดเพื่อการเกษตรเพื่อสุขภาพไหมอะตรงนั้น
อาใช่ค่ะค่ะตลาด
อ่าใช่นั่นแหละ
ค่ะตลาดเขียวอะไรค่ะ
กะไปลงทะเบียนไว้แล้ว
อ๋อ
ใช่ เนี่ยวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ว่าจะลองไปเปิดตัวตรงนั้น
อ๋อวันเสาร์อาทิตย์นี้จะมาที่สวนน่ะค่ะอืม
ค่ะ วันเสาร์อาทิตย์นี้จะไปที่สวนสาธารณะถ้าใครมีเวลาก็ไปชมก่อนได้
ค่ะ ค่ะค่ะแต่
ก็จะพาสินค้าไป
อ๋อแต่ว่าร้านเกษตรนั้นตรงนั้นก็คือหน้าสำนักงานเกษตรจังหวัดน่ะค่ะคือศุกร์
ใช่
อังคารกับศุกร์ใช่ไหมคะ
วันศุกร์ แต่ก็วันศุกร์นั้นบางที่ก็ไม่ได้ไปแต่ว่าอังคารนั้นไปตลอด
อ๋อค่ะ
อ่าค่ะเพราะว่าเออ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถึงเสาร์อาทิตย์นี้ที่มาที่สวนนี่จะเอาอะไรมามั่งค่ะ
กันเนี่ยจะเอาปลากุเลาปลาอินทรี
อื
อันเนี้ยอันที่ลักๆที่มีอยู่ในกลุ่มตลอดคือปลาอินทรีปลากุเลา
มก็ ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะเราจะมีผ้าตัวใหญ่ๆไปโชว์ให้เขาแล่ถ้าว่ามีใครจะไปชมก็ไปชมได้เพราะตอนนี้เรามีขนาดตัว
อา อืม
ปลากุเลาเนี่ยตัวซัดมันจะ2 โลมันพอเราทำเสร็จแล้วมันจะลงเหลือโลเดียว
อา
มันจะ
ค่ะ
นั่นแหละมันเป็นตัวใหญ่มากเลยถ้าว่าแรงว่า2 โลว่าหวานตัวมันจะใหญ่เลยใส่ลังแต่ว่าเราสั่งมาใส่ปลาส่งให้ก็นั้นไม่ค่อยจะ
อืม อืม
<laughs> นั่นแหละมันยาว
อ๋อค่ะค่ะอา
ค่ะ ค่ะ
ท้องที่กลุ่มนี้คือขายปลากุเลาเค็มนี่คือโลละ800ใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ถ้าเป็นอินทรีย์นี่ก็450แต่ว่ามีตัดเป็นชิ้นมีนะคะ
ค่ะมีค่ะ
ค่ะ อา
ถ้าตัดเป็นชิ้นเนี่ยเราจะคิดเป็นชิ้นละ55 บาทเพราะว่าเราจะขาดทุนแต่หัวกับหางมันคือเราจะไม่ตัดเป็นชิ้นเลยนะนั่น
ค่ะ ค่ะเอ๊ะ
เราเก็บไว้นั่นแหละ
ค่ะ ถ้าสั่ง
ค่ะ
ตัวเคยซอสที่กลุ่มขายไหมคะค่ะ
กุ้งสดอะไรนะ
เคยซอสเคยกุ้งซอสๆน่ะค่ะถ้าอีมาทำเคยน้ำเนี่ยน่ะค่ะสั่งได้ไหมคะค่ะ
อ๋อ อ๋อ มัน ถ้าว่ามันไอ้ลูกกุ้งมันได้ไม่แน่นอนเนาะ
ค่ะอ๋อ
คือบางวันมันได้ไม่รู้มันจะได้วันไหน
อา
คือขนาดว่าลมสงบแล้วก็ถ้ามันไม่มีก็คือไม่มี
ก็ไม่มีอืมค่ะ
ใช่ถ้ามันมีก็มันจะเข้ามาเยอะมาก พอมันเข้ามาเยอะนั่นแหละเราจะต้องเก็บ ซื้อกักตุนไว้แล้วก็แปรรูป
อืม อ๋อ
เราจะบอกว่าสั่งได้วันไหนใช่ค่ะ
แคบทำเลยนะคะค่ะ ค่ะค่ะอาวันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ
ค่ะค่ะเสาร์อาทิตย์นี้
ของกะมาขายที่ลาดเขาเรียกว่าลาดสีเขียวหรือลาดอะไรลาดเกษตรสินค้าปลอด
ร้าน ร้าน ร้านเพื่อสุขภาพ
ภัก ลาดเพื่อสุขภาพที่สวนสาธารณะนะคะค่ะ
อ่า ใช่ใช่ค่ะจะไป
ค่ะ ค่ะ
ไปลงทะเบียนไว้แล้วว่าจะไป
ค่ะ ถึงถ้าติดต่
ค่ะจะลองไปดู
อกลุ่มหรือติดต่อกะติดต่อเพิ่นผือค่ะค่ะ
การติดต่อกลุ่มกันมันจะมีเพจของอาหารทะเลแปรรูปนั้นมันจะมีเพจอยู่
ค่ะ อา ค่ะ
แต่ก็ โทรสั่งทางเพจได้เลยลูกสาวเป็นคนรับ
อ๋ออาหารทะเลแปรรูปชายทะเลม่วงงามใช่ไหมคะ
จ้ะ
อานะคะอาหารทะเลแปรรูปชายทะเลม่วงงามนะคะอา
ค่ะ ม่วงงามค่ะ
สั่งได้นะคะกุเลาของสิงหนครก็มีนะคะอยู่ม่วงงามนั่นเองนะคะ
ค่ะค่ะ มีค่ะเปิดงานเปิดได้ที่อำเภอที่จังหวัดเคยไปเปิดมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
มีพวกคณะของกรุงเทพให้มาเยี่ยมชมประจำค่ะ
ค่ะ อาค่ะอา
ตอนนี้ค่ะเรามีการส่งไปกรุงเทพด้วยที่เขาไปขายที่อะไรอะ
อืม
แต่เราต้องทำไปให้เขา ออเดอร์จากกรุงเทพ
อืม อืม
ทำเป็นชิ้นทำเป็นไรส่งกรุงเทพของเราผ่านกระบวนการตรวจสอบส่งเข้าห้องแลบกรุงเทพแล้วนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ของเราตอนนี้
ค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะปลอดสารพิษ100%
อ๋อนี่เราเข้าแบบเข้าเขาเรียกประเมิน OTOP อะไรแบบนี้กันไหมคะค่ะ
ค่ะค่ะเคยค่ะประเมินโอท็อปคือตอนนี้ก็ แต่ทางกรุงเทพคือเขารอโรงเรือนอย่างเดียว
อืม
ถ้าเราผ่านโรงเรือนเขาก็จะให้ธงเขียวอะไรที่เขาว่านั่นแหละ
ค่ะค่ะ
ธงเขียวค่ะทางกรุงเทพ
อืม
จะมามอบธงเขียวให้ คือตอนนี้คือเราคัดเรื่อง
อืม
โรงเรือน
ค่ะ
คือโรงเรือนของเราเราทำแบบบานๆนั้นคือ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อก็มีส่วนที่เราอาจจะต้องปรับเรื่องโรงเรือนใช่ไหมคะถึงจะเข้าหลักเกณฑ์น่ะค่ะอา
เขา ใช่ใช่ เราจะต้องปรับโรงเรือนแต่ก็มีคณะของ
ค่ะ
พี่ๆเข้ามาเยี่ยมชมอยู่ด้วย
อ๋อค่ะเดี๋ยวนะคะก็ตอนเนี้ยปลากุเลาเนี่ยยังจับได้มากอยู่เลยไหมคะที่สิงหนครค่ะ
ตอนนี้นี่มันเป็นฤดูมรสุมแล้วมันได้มาเรื่อยๆเท่านั้นและไม่มากแต่ว่าเราก็มีกักไว้
ค่ะ อืม
ของที่เราทำไว้แล้ว เราก็ได้ทางกรมประมงได้ช่วยเหลือ สิ่งของที่เราจำเป็นต้องใช้ในกลุ่ม
อืม
มาให้ด้วย
ค่ะ
มีพวกเครื่องใช้เครื่องอะไรครบทุกอย่างที่เราจะต้องการ
ค่ะ ค่ะ อาค่ะอานะคะก็ถ้าใครต้องการจะติดต่อนะคะก็มีเพจนะคะเพจอันเนี้ยสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยอาหารทะเลแปรรูปชายทะเลม่วงงามนะคะแล้วก็เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เนี้ยจะมาออกงานนะคะค่ะที่
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ ค่ะ เสาร์อาทิตย์นี้จะไปออกงานที่หาดใหญ่แล้วค่ะ
ในสวนนี่ด้วยหาดใหญ่ด้วยนะคะ
ค่ะไปเยี่ยมชมได้เลยค่ะ
ได้ค่ะค่ะขอบ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ